นางมาแม่นางแบบนะ
ดองดองติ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 ง
เอาก็ได้ว่าทางสตอมสตอมพาหล่อไว้ไหม แกะ ไป
ลอยลอยล่ะเอ้ย
ดึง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  คอยมาลูก เอ็ม มาเด้อ มาพี่ เอ็มไป ไอ้ เก็บมะม่วงเลย เอา จีจีจี โอ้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 ตกจ้ะ โอ้ เปื่อนมัด เปื่อนมัดเรือนเต่านะ ไอ เอ็ม ปุ๊บน้ำ น้ำตั้งเอาตั้งตั้ง คอยตั้ง เอ้ยเก่ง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  อีหลาเอ้า จะมาต่อยทีมเลย โอ้ยโอ้ย เอากินลูกกิน แซ่บปะ
อันนี้ก็ไปกินนมก่อนไปนมก่อนไปนมก่อนไป
แซ่บปะลูก
โอ้ย
แซ่บปะ บ่ลูก แซ่บลอยปะ แซ่บลอยเอากินกินกิน กินอีกกินโชว์ แซ่บลอยปะ กินมึงดู
อ่ะกินเองเหมือนลูกจะสิกินวัดใด
โอ้
อันนี้นี่นี่นี่อ่ะ
ย
นี่อ่ะ
อยากอีกแล้วอยากอีกแล้ว อยากอีกแล้ว แก้ไม้แก้ไม้ของลูกกับแก้ไม้
นี่นี่ลูกนี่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  เบิดบอกก่อนนะ
บอยบีเอาครึ่งหนึ่ง
ไอ้กินในกว่าไอ้ตินในกว่า
เอากินดู ว้า
เชฟดีว่าไหม
วแซ่บลอยบ่ดูลอยปะ
เออบักเอ็มคอยกินแค่นั้นเสร็จ
บี อีละเอากิน
ดิ่ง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 
กินไปตาแซ่บ
ดิ่ง
แซ่บเลยว่าไงก็แซ่บเออเด้ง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  แซ่บบ่ลูก อืมแซ่บบ่ แซ่บร้อยบ่ล่ะ
อืม อืม
โอ้ยมันบ่แม่นตัวน่ะ กินดีๆ เอากินครับ หม่อมไว้ไว้ อืม
ดิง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 อืมกำขนมเต็มกำอยู่อันนี้จ้ะ
กินกินยกยกน้ำนะ ได้ไหม กินน้ำดู เอากินได้ไหมน้ำนะกินดูกินโชว์ดูลูก ไปละ ไปไว้
อันนี้ ตอนกับปากยังกับกินอ่ะอันนี้นะ
โอ้ยแซ่บปะ แซ่บเลยปะ แอะ
เนี่ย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 
เอาเงินใส่ต้นไม้แล้วก็ถูจ้าเด้อ <laughs> หาเลขแล้วเด้อบัดนี้เด้อเลขจะออกนะบ่ลูก ฮะ ปัดให้กันให้เท่าไว้ไว้ ปัดปัด
เก็บกี่ดินห่างกินนะจ๊ะ
แบบปะปะปะไอ้ช่างลูกเอามาให้แม่มา อย่ากินได้เฮ้ยเจ็บจับค่ะเท่าปัดเทือนให้เท่าไว้ไว้ โอ้ยจบแต่แต่ปัดเทือนให้เท่า ปัดปัด เออปัดปัด ปัดปัดปัด เอาปัดปัด
ไม่ถิ่มเลยนนนี่ไป มันน่าจะได้นน
ปัดปัดระวังถือหัวน้องเด้อ
ทางนั้นดักได้นน
เอามันถังตัว เงินเด้เงินเด้เงินแน่
เงินแน่เงินบ่เห็นแน่เงินบ่เห็น
ในใช้เงินน่ะ ใช้เงิน
เงินลูกเงินอยู่ไหน
มีใช้ หาหา เอ็มอย่าเล่น แดดเด้ แดด เต้นเต้น เต้นแบบเมื่อกี้นี่เต้นแบบเมื่อกี้นี่ อืม ปีนเห็นยังบ่นี่ อย่าปีนอย่าปีนลงมาลงมาลงมา ปีนเห็นยัง ฮะ เช็ดเช็ดเช็ดโอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอานั่นนั่นนั่น แคบลอยบ่ลูก แคบลอยบ่กินน้ำนะ ฮะ
มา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  ช่วยแชร์เด้กินน้ำแล้วแซ่บเด้
โอ้ยย่อยศอก โอ้ย มันเมิดเลยลูกย่อยคอย่อยศอกหมดแล้ว เมิดแล้ว เมิดแล้วเห็นอะไรไปจิ้ม ไปจิ้มไป โอ้ยมันเมิดแล้ว เมิดแล้ว เอ เอ็มเบย เออมุดเออเออ <laughs> ไปอยู่ไปพูคอยเนาะอยู่น้องเด้อ
รับแบบสะเบยแต่ปาก
อืมมันเป็นตาจังแต่มันรับนะ อ่ะถอยถอยถอย ย่อได้เอื่อยกันย่อ เช็ดเออเออ
รออีก ความ
เออไปแบบนี้ เอามาส่งเลย
เดบีมาเลยผู้บีมา
เอาย่อขึ้นอึ๊บ อึ๊บ บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น ไปใส่ ไปล้างมือ แอน โอ้ยคอยนี่ด้วย เออ ดี ไปไปไปเอาเขาไปลูก ไปเมื่อไป เออเมื่อไปขี่รถเมื่อไปไปไปขี่รถเมื่อไปไป บุญบุญบุญขี่รถเมื่อกันไปไปไป นั่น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  เออย่อขึ้น ให้ได้มันจะขึ้นมัน เออ ไปลงมาเอาแอนเอาอีละ ดี อ๋อดี ขี่มาพี่ ดีเอ้ย ดีมาพี่เด้อมาพี่เด้อ อ๋อดีเอ้ยงมางมา แหมเน่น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  เอาคอยมาคอยมาคอยมา คอยมาคอยมาคอยมา คอยลงเด้อ โอ้ย เอาลงมา เออ แหม มามาไว้ไว้ ไปได้เผาไปได้ เอาย่อรถจ้ะ โอ้ยโอ้ย ถอยแน่ ไปย่อไปหาเอ็มผู้ไป เจ็บเลย ขึ้นน้องบอกเอ้ยบอกขึ้น
ขึ้นขึ้นช่วยกันเอาขึ้นลูก
ขึ้นทางล่างเอ้ยบอกนะลูก ดากมันก็เต็มเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
จักสิขึ้นเท่าไหร่
อันจะพาไปให้น้องขึ้นก่อน
เออเออเออหยุดหยุด น้องก็จักสิขึ้นอะไรเลยลูกเอ้ย
เบิ่งดูรถมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถใหญ่พุ่นพุ่น
เห็นบ่รถนะลูกรถ เหยียบซะตีนน้องนะ บึนบึนนายสิไปใส่ ไอ้ดิไปใส่โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยหลัง ปันกะลินลูกปันกะลินให้น้องลินน้ำอีละ อายุน้องอายุน้อง เออโยไปตรึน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 เอาตีนขึ้นมาไงเอาตีนขึ้น โอ้ยใจร้อน โอ้ยหลุดก็ได้
แต่อีตนหลด
ไป
ห้ามแตกไปทางหน้านะจู
ไป
เอ๊ะเออเออ
เออสุกเอื่อยออกมันน่ายุ่งเลย
เออ เดี๋ยว ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
อีละอีละลูกก่อนอีละ
มันไปบ่ได้ลูกเอ้ยตีต้นหลุดน้องขึ้นลูกให้น้องขึ้นแน่
อีละมามาอีละมา ใส่น้ำมันใส่น้ำมันใส่น้ำมันก่อนไปดิใส่น้ำมันแล้ว
แต่มันแล้วเออ โอ้ยโอ้ย ยอดนี้
ให้น้องมานี่ เห็นยังวะ โอ้ยผู้เฒ่าเอ้ยผู้เฒ่า
ฝืนฝืนมันยังมีจิ โอ้เช็ดตัว ย่อแลนลูกย่อแลน มามามา เนี่ยมันหนังเนาะเซ ย่อแลนนี้
ดีไอเด้อลูก
อีหล่าเอ้ยน้องมานำเลยลูก บอก มามามาอะไรอายุมาปินมาไปดิมุนมา อีหล่า อยู่งอมา เอา อ้าโต้ยน้องก็นั่งเงียงแท้แท้ แพ้ อายุมา อ๋อโต้ยอีละเนม อ่าเด้ออายุไป ไป โอ้ยงู จะมาโง่แหงแต่โอ้ยอย่าลิ้นอย่าพากันลิ้นป้า นั่น มันถึงหนาหมดเลยเมย เอ๊ะโอ๊ยบดีอะมันบดี ปักอันนี้จังกินเปลือกเลยได้ หึนเลยหึนเลยหึนเลย
ไอ้โน่ก็ช่วยโอกาสไม่ให้ช่วย
เอา เอ้ย
โอ้ยอยากกำแพง
บักอาเอ็ม จุ่มบ้านแล้วก็เลีย
เต็มเบิดอันนี้นะ
จะหมดแล้วดิน้องมันเห็ดใส่ เฮ้ยโอ๊ย ก็จะหูน้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปจับจับจับ
ถูกหัวเลยมาแล้ว
อืม
โอ้ย
เอ้ย ฟาดหัวเลย
โอ้ยฮัลโหล
ชื่อว่าบริยานน้องงมเอางมเอา เรียบ โอ้ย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 
ปลาเลยป้ายังเลย
เอ้ย
คนเลย
เอียะ ป้า
เอาไว้เอาไว้
เอ็มเอ็มอย่าเรียกนี่นี่
เอา กลับเพื่อนคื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 น หนูมีบอกไปแล้วนี่นะ
ป้า
เอาเอาปิ๊ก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 
มึงยอไปยอมาอยู่นี่เลย ป้า ป้าไผ่ป้าเท่า แม่นบ่ป้าเท่า ป้าบู
เอาว่าปลาหู
ป้า ขอแน่บ่สิ เท่าขอแน่บ่ดู ฮะเอาแน่ เอาบ่จับเอาเลยเลยจับเอาไป จับเอา โก้ยโก้ยน้องเอ้ยจับจับจับเอาลูกจับเอา เอาตัวไหน ย่านย่าน
เอาย่างอะไรจะ
ปะปะปะ แหละเอ็มเอ็ม
ย่างก็บ่เอาลูกเอ้ย
จับเอานะไหมจับเอานะไหม จับเอา จับเอาไหม
เอ็มเอ็ม
บอกเอ็มตั้งใส่เรากอกกันเลยแต่เอ็มเลย จับจับ จับและ จับนะไหม จับเอานะไหม ย่านบ่ ใช้ปลานะ เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย